เอาเราวันนี้ก็อยู่กับเกม Backroom นะครับ ซึ่ง Backroom เนี่ยมีการอัปเดตใหม่นะครับ เป็น map ใหม่เลยนะครับทุกคนก็มาดูกันว่า map ใหม่นั้นจะเป็นยังไง และพวกเราจะแก้ปริศนาได้หรือไม่ รับชมกันเลย
มันไกลๆ
หน้าโคตรไบเลย <laughs> หน้าไบ แสงสัจธรรม
รอบนี้นะครับเรากลับมาอีกแล้วนะครับกับ Inside the Backroom เนาะให้แล้วเล่นไปกี่ตอนมา 2-3 ตอนนะมั้ง 2-3 คลิปที่ผ่านมา
ใช่ 2 3
นะครับ
4ตอน
กลับไปดูกันได้นะครับเราเล่นจบแล้ว แต่วันนี้เรากลับมาทำไมเมื่อเราเล่นจบแล้ว คุณพีท
เพราะว่าเขามีอัปเดต map ใหม่นะ ซึ่งแบบนั้นก็ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรเลยกลับมาเล่นให้ทุกคนดูกัน
มันมีโซนใหม่มาครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปโซนใหม่ เราต้องกลับมาที่เดิมก่อน เพื่อมาเอาบัตรสีแดงนะฮะ
ใช่ คือห้องที่เราเล่นเกมกันนั่นเองนะครับ
ใช่ไอ้อะไรวะลูกโป่งปาร์ตี้
โอ้โห
ชี้มาถึงต้อนรับกูแล้ว
เฮ้ย เรารู้แล้วตรงเนี้ยว่าเกิดอะไรขึ้น มาเราต้องไปเปิดไฟ
มา ได้ <coughs>
ใช่ไหม
อ๋อคอหัก
เฮ้ยเอา แล้วตอนนี้เราเปิดประตูนี่เอ้าเฮ้ย เฮ้ย
โดนอะไรวะ
เฮ้ย ใครใช้สแตนอะบอกฉันมานะทำไมวาบอย่างนี้
<coughs> กระตูกผี
อ๋อ
<coughs>
อ๋อ อยู่ไหนอ่ะอุ้ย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 อะไรอะสแตน
เอาละเปิดไฟแล้วนะครับ
เฮ้ย
โอเค
โอ้เปิดแล้วเหรอมาเลยครับ โอ
อ๋อ้
เค้กนี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ไหนวะตรงไหนวะเอ้าห้องปาร์ตี้อยู่ไหนอะ
เฮ้ยเจอ อยู่นี่
ว้ายไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ลบกูจะเข้ากูจะเข้ากูจะเข้า
<laughs>
มาถึงกูก็โดนแดกไล่ประเด็น
เห็นเดินอยู่หน้าห้องเลย <laughs> ไม่อะไรก็โดนซะแล้ว
มาได้เชี่ยมากครับมาจังหวะที่กูเหนื่อยพอดีไม่ต้องกลัวแล้วเพราะเราผ่านมาแล้ว
ไม่มีหรอกกูอะ
ไม่มีหรอกไอ้
<laughs> คิดไปแล้วหนึ่งคน
วันนี้เล่นอะไรเหรอวะจำไม่ได้
ป๊อปลูกโป่ง
อ๋อลูกอ๋อ
ไม่ป๊อปก็ตาย
คอหัก easy มากบอกเลย
โอเคเราต้องวิ่งแบบกด ไม่ต้องกดค้างกดแป๊บหนึ่ง
นู่นนี่กัน
ไม่เหนื่อยว่ะ
จบแล้วอ่ะแค่นี้ง่ายมากครับเอา
โอ้ยไม่นานแล้วนะ อีกไม่นานเราก็ได้นอนคุยกับร่างม่วงๆแน่ๆเฮ้ยฝั่งหนูน่ะเยอะจังเลยอะ
เดี๋ยวก่อนดิ
<laughs> ไม่รู้ฝั่งหนูมันเยอะ
มันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยดีอยากกระจายกัน
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่อ่ะ
อ่ะ
ชี้
เอ๊ะ โธ่อีเชี่ย
ไอ้มึงพูดใหม่
เฮ้ยฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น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 ไปฝั่งนู้น
เฮ้ย
ไอ้กูสล็อกโอเค
หมดแล้วโอ้โหไอ้หนึ่งอัน
เอ้ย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 โอ้ย
ไอ้กระเด็นเลย
อีเชี่ยเฮ้ยมันแหลกตอนพุ่งเข้ามาเมื่อกี้คือกดทันนะ
อะไรเหรอวะ กูรู้สึกมันแหลกขึ้นเนาะ
เอาละตรงนี้แหละ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อะไรอะมันยาเจลลี่ไง
เจอรี่นี่ไงมาอยู่นี่มาเล่นหาของขวัญกันดีกว่า
จอแดงแล้วอ่ะขอดื่มนะ อร่อยจริงๆ
โอ้ดื่มปุ๊บหน้าใสเลยครับ
<laughs> หน้าไบรท์
ดื่มปุ๊บหน้าใสเลย
เดี๋ยวไปหาก่อน
ต้องรีบหาก่อน
ต้องหาของขวัญเอาใช่แล้วโอ้ทางตันเฮ้ย
นี่ไงวะ ว้ายตกใจ
ทางตันนะทางตัน
ตกใจคนนั่งเก้าอี้
เฮ้ยยังไม่หา
มาแล้ว
ยังหาไม่ได้เลยไม่เชื่อแล้ว
เชี่ยมันมาแล้วพีทมาแล้ว
มันดูฝั่งนู้นน่ะ
ไอ้เชี่ยเสียงแม่งมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ
เออ้
ยเสียงใกล้ตูดมาก
สวย อุ้ยมันอยู่ใกล้กูเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
ไม่เป็นไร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 
พีทมึงช่วยกูมากไอ้สัตว์มันหายไปต่อหน้ากูเลย
เจอวันดีเลยตายแล้ว
เฮ้ยคนมา
เอาไปหาฝั่งนู้นเดี๋ยวหาฝั่งนี้
นี่เจออันหนึ่งละ
ไหนวะเฮ้ยโอ้ยตรงนี้นี่เองไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยไอ้เชอทางตัน
เออใจเย็นดิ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 กูเหนื่อยอยู่
เฮ้ยทางตัน ทางตันทางตัน เฮ้ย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 มา อยู่ไหน
มาไหนอะ
อยู่ไหนกูอยู่ไหน โอ้โอ้ยมาแม่มาแล้ว
เจอ เจอปิดไฟแล้วไม่เห็น
มันไม่มันไม่ได้โฟกัสที่ไฟ
มันโฟกัสอะไรอ่ะ
ขอลองดิมันโฟกัสที่ตัวละครไม่ใช่เหรอ
มันมาสุ่มมาส่องที่กูเอาเจี
จีเปล่าอะไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเจอแล้ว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 เอ
นี่มีปะ เอ อเชื่อดี
อ อีกเว็บหนึ่ง
ไอ้รอบต่อไปหา3กล่องใช่ปะ
ใช่
อ๋อเหนื่อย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 
ไม่เจอเลยครับท่านผู้เจริญไอสัตว์
เจออันนึง
ไม่ทันแล้วสิเทศกาลออกล่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
อยู่ข้างกูเลยเฮ้ยเจอสองแล้ว
สวยสวยสวย หายหนึ่งอัน
ขออีกอันนึง
โอ้มันกลแถวคอเลยผมเดินมาแล้ว อาจารย์ <laughs> เฮ้ย เอา
มันกระตุกอะตอนมันวิ่งมาใช่ปะ
แตก แตกเหมือนกันเลยอ่ะอยู่ก็เข้าหลังควบเลย เอาเราต้องหาใหม่นี่หว่าถ้าตายสองอ่ะ
เอ้าเหรอ เชี่ยมันรีเหรอ
รี เกิดมาเซ็ตหย่อเลยนะไม่เอานะ
เชี่ยมันอยู่ข้างเราไอ้ละ
เฮ้ยมึงวิ่งมาทำไมเล่าเอ้ย โอ้โหไอ้ห่าเพิ่งเกิดได้แน่ เอากูไปทำอะไรตรงนี้เหรอ เอ้ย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 กูเจอแล้วแต่กูแตกเจอแล้วตรงกูตายเลย
เห็นกูเหรอ
อะ
ว่าตาย ไอ้ตายข้างกันเลย
นี่มันอยู่ข้างกูเลย อาจารย์เอ๋ไปแล้ว อุ้ยมันเฝ้าทาง
อุ้ยเจอหนึ่งอันแล้ว
ปรับเมาส์กดแป๊บนึงใช่ไหมเฮ้ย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 เออ
อย่ามาตายข้างกูทำเชี่ยนะครับ
เครื่องกด ESC เลยหาย แล้วไปทางตันด้วย เกิดละเกิดละ มา
Hello.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนอีกที่เดิมเลย
เกิดแล้วเกิดแล้วเออตาย
กูโดนคาซอกเลย โอ้ยอะไรเนี่ยผีดักเกิด
มึงเกิดเนี่ย
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เกิดด้านซ้าย
กันแล้วก็กลายก็ตายแล้ว อู้
ตายบ่อยจังวะ
นี่มันเข้าไปซอกเลย
ใจตัวเอง
โอ้โหไอ้เหี้ยทางตันโอ้เจอ
ตายออก โอเคกูได้คำตอบแล้ว
ไอ้เจ้าเลยตายคาซอก
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ AI มันเหมือนมันวิ่งตามเยอะขึ้นอ่ะใช่ปะ
ไม่มันตรวจในซอกเลย
เมื่อก่อนมันไม่ได้วิ่งตามขนาดนี้นะเดี๋ยวนี้มันเหมือนมันวิ่งตามจนแบบเข้ามุมมันยังตามเลย
เออดิตายคาซอกมาหลายรอบแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่มีว่ะพี่อยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งเปล่า
เฮ้ยเจอแล้ว
เออดีมากเลยจะได้ไม่ต้องตายอีก
เมื่อก่อนแม่งไม่เดินนะไอ้เคียนี้เดินเฉยเลย
สักหน่อยไหมล่ะฮะ
ฉีดหมวก โอเคเราต้องไปอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ดับเทียน
มันเดินเล่นเลยแหละโอ้
เฮ้ย
โอ้เทียนอยู่นู่น
เฮ้ยเอาไปไงอะ ไปได้ป่ะ
เชี่ยเส้นทางไม่อย่างไกลเลยพี่
ไปได้ป่ะไปได้ป่ะต้องอ้อมไปหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยทางนี้ต้องอ้อมมางี้อ้อมมางี้อ้อมมางี้นี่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 
อ้อมแบบเชี่ยอะไรกูเอาไม่ได้
เอาได้หรอ
เออ
โอเคเดี๋ยวไปเป่าทางนู้นให้ เฮ้ยเทียน
เออ
เป่าเทียนแค่นี้มึงลมไม่มีเป่าเหรอ
วิไอเชี่ยดีนะมันอยู่ข้างหน้ากูเลย
ไม่อยู่ใกล้กันเอ้ยอยู่ตรงนู้นอันนึง
easy ละกูว่า easy ละเราอยู่คนละฝั่งกันแบบเนี้ย
ได้ใช่เราอยู่คนละฝั่งวะ
มึงไม่ได้เกิดกูบอกเลยมึงน่ามึงหลับแบบนั้นไหม
ดังหงอยดังหงอยไปเลยเฮ้ยข้างในข้างในข้างในเข้าทางไหนวะเข้าทางไหนวะ
จะเป็นไงวะ กูน่ากูจะไม่รอด
เอ้ยต้องมาทางนั้นอ่ะเออเออเดี๋ยว
อ้าพีทไอ้เหี้ยประสาทเด็ก
เดี๋ยวแล้ว อย่าดิเอาไปกินยาเอาโอ้ โอ้ย
กินยา นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนทุกอย่างอยู่ในการควบคุมทุกอย่างอยู่ในการควบคุม
เฮ้ย เดี๋ยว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 
ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม นี่ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมอยู่พีท
เฮ้ยมันมุงมาแล้วมุงมาแล้ว เฮ้ยมันมุ่งมาเลยอ่ะ มันมุ่งมาเลย
กูไปแล้วกูไปก่อน
เร็วเร็วเร็วเป่าเป่าเออ
ต่อนะ เอา
โอ้ย
นี่ไงการแดง
โอ้ยเค้กระเบิดเลย เราต้องไปทางนู้นเราไปทางนู้น
พี่กูไปก่อนนะพี่
เอ้ยรอด้วยดิ
ไปก่อนเชี่ยอะไรกูต้องไปทางมึงดิเชี่ยละ
เอาแล้วกูอยู่ไหนอ่ะ
แดกเยลลี่ก่อนกูแดกเยลลี่ก่อน
เอ้ยกูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ไปทางนี้ดีกว่าไปเร็วกูไปเร็วลาก่อนนะ
พี่รอกูด้วยเอลเดนเอ้ย มาดิมาดิมาดิ มาดิ
13695 1 1 3 6 9 5เอ้ยเอาว่ะ
เอ้ยมาแล้วเว้ย
<laughs> มัน drop เป็นแนวตั้ง
โอเค
เฮ้ยอันนี้ขาวอ๋ออันนี้เคเทา เนี่ย
ว้าย
เฮ้ย
โอ้ยชี้ตกกระจายหมดไอ้ซ่า
เอา ไม่แอบอ่ะ
เข้าประตู
กูรอให้ ไอ้จ้าเอ๋ เฮ้ย
เจ็บชิบหาย <coughs> แดกยาก่อน
ไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอมหรอก
หกสีเทาเทาคืออะไร
หกสีเทาอ๋อเคสีเทาคือเคเหมือนเคอะใช่ปะ
นั่นขาวไม่ใช่เหรอ
มันมีขาวกับเทาอะว่าน่าเป็นเทานะ เฮ้ยไอ้เชี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ my ass you wanna beg for my ass
เหลือเท่าอีกอันหนึ่งอ่ะ <coughs> เท่าคืออันไหนอ่ะห้องไหนวะ
ตัวเคตัวเคตัวเค
โอ้ยตกใจหมดเลย
<laughs>
<laughs> นึกว่าผี
โอ้ยมันมาแล้ว
ไอ ผีนี่ผีนี่ผีอันนี้
<laughs> นี่ไงผี มันไปหรือยัง
ไปเจี้ย
ไอ้เสียเลยมาหากูแล้วมา
ไปละ อันนี้ไปละ
เฮ้ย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 เออเออโออะอูอูอาอาอูอูอาอา
ใส่รหัสแล้วใส่
เออ
ไปเหรอ
โดนแดกไปเหี้ย
แต่เราจะไม่ไปประตูสีน้ำเงินด้วยมึงไปเกิดก่อน
<laughs> เดี๋ยวดิ
โอเคเจอกันนะลิศ
เอ้าเราด้วยดิ ก็เหลือ3ตัว
โอ้โหเยอะเลย
โอ้โห มันดักเลย
แอบก่อนมึง
อ่ะ
save เลย
จ้าเอ๋ ครับห้ามเราเลียนแบบว่าอันนี้หวีผมแบบสไตล์ตัวเองนะห้ามเราเลียนแบบแล้วก็เก็บหวีไอ้สัตว์หมุนตัวหนึ่งที
ไอ้เชี่ยมัน ตามกูขนาดนี้เลยเหรอ
มันมีตู้
เว้ย
มันมี กูไปแล้วนะกูออกแล้ว
ก็บอกไม่ถูกว่ากูอยู่ตรงไหน
มึงอยู่ข้างนอกประตูใช่ไหมกู ว่าเราเปิดประตูอยู่วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
วิ่งเหี้ยเลยผีมันอยู่ตรงบันไดเนี่ย
รออยู่นะ
มันลงไปแล้วมันลงบันไดไปแล้วนะ
เชี่ยแล้วโอ้ลงไปแล้ว
ว่าไปก่อนดีกว่า
ไอ้สัสลงไปไงขาไม่หักวะ
เราต้องมาตรงนี้
กำลังจะบอกแล้วมันแดกอยู่
โอเคนี่เป็นที่
อะไรวะกูดูตายซะ
ตอนนั้นเราจะไปฝั่งนู้นใช่ไหมที่มันมีควันตรงนั้นน่ะใช่ไหม
ใช่ปกติเราต้องไปฝั่งโน้น
แต่ว่าอันนี้อัปเดตใหม่มีฝั่งนี้เราไปเอาคีย์แดงมาแล้ว
ประตูแห่ง ความตายไง ที่ไปเหอะก่อนที่มันจะมาเหมือนตอนนู้น
ชี้นะไป ปิดประตูก่อนดีกว่าปิดแล้วนะเข้ามานี่ไม่ได้นะอะไรวะชี้
เฮ้ย ใต้ดินว่ะ
พูดเอา
เอาว่ะอันนี้เราไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่แล้วแล้วก็มึงเหลือกี่ชีวิตเนี่ย
3ขอพรได้3ข้อขอให้เพิ่มอีก7ข้อ ข้อแรก
เชี่ยแม่งลงลึกมากเลยนะเว้ยทำไมไฟดับ
กูเห็นไฟปิดเองอะ
เอ้าไฟมันดับ
ฮะ ทำไมไฟเปลี่ยนสี
เอ้าเออเออ
เฮ้ยฮะ
ฮะทำไมได้ยินเสียงน้ำวะ
ได้ยินเสียงท่อน้ำไงเฮ้ย
เชี่ยมันเริ่มเชี่ยมันเสียงมันตึงเครียดขึ้นวะ
โอ๊ยต กใจหมดเลย
โอ้
เฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย candy
กลัวจริงๆเฮ้ยแฟ้มแดง
เฮ้ยดูดิผีอะไร
แฟ้มแดงแรง3 เท่า
ไอ้เชี่ยหนู
ผีหนูเหรอมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนเชียวแล้วมันจะได้ยินเสียงแบบดีมากอะ
ว่าเราต้องอยู่ในความมืดว่ะ
แล้วว่าเรากลับดีกว่า
เฮ้ยโอ้โหเต็มเลย โอ้ยว้าว
โอ้ โห
สงสัย
เชี่ย
เราจะโดนตอด
มึงให้กูมาขนาดนี้คือแบบกูต้องลกอะไรเนี่ย
มันให้เราซดสู้กันเหรอ
อ๋อเป็นอย่างไวรุ่น
ไปสิ
อย่าวิ่งเยอะไอ้เชี่ยเดี๋ยวตอนหนีแม่งหนีไม่ทัน
นั่นไงนั่นไงโอ้โหย
ไหน this is Ratatouille โอ้โหไอ้เชี่ย
โอ้ย
Ratatouille เชี่ยเลยโอ้โห
เดี๋ยวนะ หน้านี้
ไอ้พีทกูว่าไม่เปิดไม่เปิดดิพีทไอ้สัตว์ดีนะกูปิดทัน
โอ้โห เฮ้ย
กูนึกว่ารัตทุยตัวนิดนิดหน่อยหน่อย
โอ้ my god รัตทุย
เฮ้ยมัน